ที่ไปบ้านที่ไม่ใช่บ้านคุณเองนะครับ ไปนอนไปสัมผัส ยิ่งกลางคืนนะครับเขาเรียกว่ามีวิญญาณร้ายเข้ามาต้องระวังสักนิดนะครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ ในแต่ละเดือนนั้น องศาของการวิ่งของพระจันทร์และของดวงอาทิตย์มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปดาวประจำเดือนเนี่ยมันก็จะวุ่นวาย ในบางจุดในบางที่ เราเรียกกันว่าทิศอสูร คนจีนสมัยก่อนสมัยโบราณเรียกว่าซาสัว ซาสัวคือคำสาปที่เกิดจากสาปให้หนึ่งชีวิตจะเกิดแต่ความวุ่นวาย สองคุณมีโอกาสเจอภัยธรรมชาติสามคุณอาจจะเจอกับวิญญาณร้ายนี่คือซาสัวที่รบกวนฉะนั้นในเดือน มกราคมนี้ ตำแหน่งตะวันออก นะครับ ห้ามทุบขุดเจาะเป็นอันขาด แม้แต่ บ้านคนอื่นก็ตามเราไปยืนดูบ้านเราแต่ตำแหน่งตะวันออกหน้าบ้านเราไอ้บ้านฝั่งตรงข้ามนั้น มันกำลังทุบขุดเจาะ แล้วเราไปยืนไปเที่ยววุ่นวายไปดูอะไรเขาอะเขาเรียกว่า เข้าไปยุ่งกับพิธีเขาด้วยนะแล้วกลับมานะครับ คุณจะกลับมามีปัญหาอันดับแรกคือหูจะอื้อก่อน สองจะเป็นคำพูดถ้าผู้สูงอายุ คุณจะกลายเป็นคนหูหนวกโดยไม่รู้ตัวนี่คือความที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง อีกจุดหนึ่งนะครับนะในตำแหน่งตะวันตกนะมันตรงกันข้ามเลยครับ ดาวแห่งความเจ็บป่วย ก้าวเข้ามา ฉะนั้นนะครับตำแหน่งตะวันตกนี้ ใครที่ไปบ้านที่ไม่ใช่บ้านคุณเองนะครับ ไปนอนไปสัมผัส ยิ่งกลางคืนนะครับเขาเรียกว่ามีวิญญาณร้ายเข้ามาต้องระวังสักนิดนะครับฉะนั้นวันนี้ผมห้ามไป2จุด ถ้าไม่ทำ คุณจะมีความสุขกว่าถ้าทำไปแล้วเรื่องจะเกิดขึ้นภายใน15วันและมันจะเกิดซ้ำๆอีก3ครั้งถึงจะหาย ขอเตือนคุณไว้นะครับ จะปลอดภัยดีที่สุด ขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ